สงสัยกันไหมคะ เขาเดินท่อก่อนที่จะร้อยสาย แล้วเวลาดึงสายเขาทำยังไงกัน วันนี้พามาชมค่ะ นี่ค่ะ ไอตัวเนี้ยเนี่ยเป็นวัสดุตัวช่วยอย่างดีในการร้อยสายไฟของเขาค่ะ เขาจะมัดไว้นะคะ มัดไว้กับเจ้าตัวท่อเมื่อกี้อะค่ะ ที่ดันออกมาเนี่ย แล้วก็ทำการดึงขึ้นไปใหม่ เท่านี้ก็ได้งานที่สวยเรียบร้อยไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่รุงรังสายไฟ แต่ถ้าร้อยผิดก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันนะคะ <laughs> งานเสร็จแล้วก็สะดวกเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ เยี่ยมนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็ดึงดึงดึงเข้าไปแบบนี้เลย สายโผล่ออกมาก็ทำงานต่อได้แล้วค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ วิธีการนี้เนี่ยสะดวกรวดเร็วแล้วก็ไม่ค่อยผิดพลาดด้วยค่ะ